สวัสดีค่ะวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะพาทุกคนมาไหว้พระทำบุญแล้วก็เที่ยวด้วยนะคะ ต้องพาทุกคนมาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ มาดูนะคะการสร้างพระพุทธธรรมกายเทพมงคล ตอนนี้ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะทุกคน สร้างองค์พระพุทธธรรมกายเทพมงคล ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ พาทุกคนมาสร้างบุญมาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ สร้างเสร็จแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ติดตามมานะคะ ได้ประมาณ สาม ปีแล้วล่ะค่ะทุกคน ก็องค์พระใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ ไว้ทุกคนมีเวลามากรุงเทพมหานครนะคะ ก็อย่าลืมมาไหว้พระทำบุญที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกันได้นะคะ ตอนนี้ที่วัดนะคะ ได้เปิดให้เข้าไปทำบุญแล้วก็เข้าไปกราบไหว้ พระเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะทุกคน ด้านในวัดนะคะก็จะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยล่ะค่ะ มีทั้งหมด รวมกันถึง ห้า ชั้นค่ะทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปไหว้พระแล้วก็ไปชมพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ แล้วก็ไปไหว้หลวงปู่สด ด้วยนะคะทุกคนนี่ล่ะค่ะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศ ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครค่ะ สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ผู้คนก็เข้ามาถ่ายรูป แล้วก็กราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เดี๋ยวต้องจะพาขึ้นไปดูที่พิพิธภัณฑ์ วัด ปากน้ำภาษีเจริญค่ะทุกคน นี่ค่ะคือชั้นที่ห้าภายในพิพิธภัณฑ์นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็พาชมบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่บริเวณชั้นห้าของพิพิธภัณฑ์ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ มองไปรอบๆก็จะมีตึกราบ้านช่อง สวยงามจริงๆค่ะทุกคน ต้องก็เก็บภาพบรรยากาศ พบค่ำนะคะ มาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะที่ต้องถ่ายเป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นแล้วนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยค่ะวันนี้ แต่บรรยากาศด้านบน สวยมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นวิวทิวทัศน์ มีทั้งตึกราบ้านช่องรวมถึง วัดนะคะ ตรงนี้จะเป็นวัดขุนจันทร์ค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้องก็เซลฟี่ตัวเองด้วยนะคะ มาให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิว สามร้อยหกสิบ องศากันต่อเลยนะคะ นี่คือวิวบริเวณด้านบนพิพิธภัณฑ์นะคะ ต้องก็ได้เก็บ บรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นเองค่ะ ค่ะทุกคนต้องก็จะพาทุกคนมาเดินชมบริเวณพิพิธภัณฑ์ชั้นที่หนึ่งนะคะ ก็มีการจัด สิบสอง ราศีขึ้นมานะคะ ให้ได้ถ่ายรูปนั่นเองนะคะทุกคน ภายในพิพิธภัณฑ์ก็มี ศิลปะแล้วก็งานศิลปะมากมายให้ได้รับชมกันเลยนะคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ต้องก็ ชอบมากๆเลยนะคะถึงจะมาบ่อยแต่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะ มาที่นี่แล้วรู้สึกสบายใจนะคะ ได้เห็นสิ่งของเก่าๆแล้วก็งานศิลปะที่งดงามนะคะ ทำให้จิตใจเบิกบานแล้วก็ชอบที่นี่มากๆเลยนะคะ เป็น หลายๆอย่างที่เป็นของโบราณที่เราไม่สามารถที่จะพบเห็นได้ง่ายๆนะคะ ต้องก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆในพิพิธภัณฑ์ วัดปากน้ำภาษีเจริญมาฝากทุกๆคนด้วยล่ะค่ะ